สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สวนอินทผลัม สวนอินทผลัมกู่สวนแตง อยู่ที่อำเภอกู่สวนแตงครับ อำเภอ ตำบลกู่สวนแตงอำเภอ บ้านใหม่ไชยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ครับ 11 กรกฎาคม 68วันนี้เข้าพรรษา กำลังออกดอกออกผลเต็มครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็ ตอนนี้วันนี้ก็ ชุมนุมของ บรรดาเพื่อนๆครับ ชาวมหาสารคามครับ เจ้าของสวนกำลัง โอ้สวน กำลังกินอยู่ครับ อินทผลัมครับกู่สวนแตง อำเภอ อะไรนะ <laughs> อำเภออะไรลืมละจังหวัดบุรีรัมย์ บ้านใหม่ไชยพจน์ หวานครับลูกเอ้งเต้งครับ โคราชเอ้งเต้งไปว่าเรา ใหญ่เติบครับเติบครับครับ ของแท้ของแท้ครับ แท้ของแท้
เห็นหมดไหม
เห็นครับนี่ก็เจ้าของครับโอเคขอบคุณครับ
มาดูตัวบก
อันนี้ตัวบงคิ้วครับ อันนี้พึ่งครับ สวนปลอดสารพิษครับ
เคมีคือ
ตัวบงซี สารเคมีคือพึ่ง
ตัวบ่งชี้ว่าปลอดสารเคมีสวนเราปลอดสารเคมีจริงๆแมน
เพราะว่าพึ่ง โอ้โห อันนี้ก็ขายแค่โลละ200
โลละ200
โอ้ถึกครับ
นี่เปิดให้เพื่อน
อินทผลัมกู่สวนแตงครับ ไม่ฉีดสารเคมีครับไร้สาร วันที่11 กรกฎาคม 68
ถ้าตัวเองเห็นว่ามันเขียวตัวเองไม่เอาตัวเองก็ไม่ต้องตัด
วันนี้ไม่ได้ใช้สารอะไรเลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใส่ค่ะ
โอเค
เพราะว่าเราดูแลเราห่อ
โอเคดีใจเลย
แล้วเราก็ได้เครื่องหมายมาตรฐานของกรมวิชาการเกษตรด้วย
กินครับ แล้วครับ
ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย
เครื่องหมาย G นะคะปีที่สอง
อาจารย์ถ่ายรูปผมนะครับ1 2นี่ก็เจ้าของสวนคุณครูอะไรนะฮะ
คุณครูรัตดาค่ะ
ครับที่อำเภอกู่สวนแตง
ที่อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์
ตำบลกู่สวนแตง
ตำบลกู่สวนแตงค่ะ
อันหนองแวงนะคือเลย
ตำบลหนองแวง
ตำบลหนองแวงครับโอเคครับผู้ ชัยภูมิ บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ค่ะบุรีรัมย์ค่ะบุรีรัมย์บ้านใหม่ไชยพจน์บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์ 11 กรกฎาคม 68 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับปลอดสารพิษ ของบ้าน ชื่ออะไรครับชื่อครูอะไรเนาะ
ชื่อครูรัตดาค่ะ
ครูระดาเนาะ วันนี้ มีโอกาสอันดีมารวมพี่น้องบ้านเองสมาชิกพี่น้องปองปายมาจาก
ภูมิรินทร์3
ภูมิรินทร์3เคยเรียนอยู่สารคามปีไหนครับ ครับ
27
ปีไหนปี27
27
เอาประธานรุ่นเนี่ยชื่ออะไรครับประธานรุ่นคนสวยยังสวยเหมือนเดิมนะครับเนี่ย <laughs> พี่หมดเนาะ เรียน27 28 29 40เอ้ย3 30เนาะก็จบมา
จบมีนา30แต่ว่าจบมีนา
วุฒิคบสสบวุฒิอะไรครับ
31
แสงก็เป็นครูดิเถอะครับเนี่ยใช่ไหมโอ้สมัยสารคามแต่ก่อน ถนนหนทางคงจะ ลำบากเนาะเดี๋ยวนี้รู้สึก ลำบากไหมแต่ก่อนขี่จักรยาน
ขี่จักรยาน
นี่ครับ
จักรยานเรียน
ครับวันนี้ เจ้าของบ้านลองแนะนำมีใครมาด้วยครับ
อ๋อที่มาด้วย
เจ้าของบ้านก่อนจะบอกคนชื่อนี่
ครูรัตดาค่ะ
ครูระดา
อันนี้เพื่อน
ครูบุ๋ม
เอามาเลยเอาเพื่อนเราแนะนำเลย
ครูบุ๋ม
มดค่ะมด
ชื่อหมดเนาะ
ไม่ได้เป็นครู
ประธาน
ไม่เป็นครูครับท่านอะไรล่ะครับ
ชื่อยุค่ะ
พี่ยุ ครับท่านนั่นแหละครับพอยุครับ ท่านนั่นแหละครับคุณพี่
อันนี้ตอนจากเลย
ชื่อตอน จากเลย
จังหวัดเลย
จังหวัดเลยโอ้มาไก่เดี๋ยวต้องไปนอน เนี่ยโอ้ว่าจะเป็นด่านซ้ายสักหน่อยไม่ได้ไป
หน่อย
ครูหน่อยเนาะครับ
สุพรรณ
ครับสุพรรณบุรี โอ้ <laughs> ตกลงอยู่ไหนเนาะเนี่ย <laughs> ทั้งไหนซิทั้งมีคุณพี่ดิครับ
บ้าน
เคย
เป็นนก ทางไหนชี้ดูทางไหนชี้ทางไหนทางไหนครับ ทางนี้เนาะโอเค คุณพี่มาไกล คุณพี่ล่ะครับ
เป็นหมอ
เป็นหมอ เป็นเขยใช่ไหม
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
เพื่อนทางนี้ <laughs> เพื่อนทางนี้ครับโอเค หมออั๋นเนาะ
เขาเป็นหมอฟันเป็นหมอฟัน
คุณหมอ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง คุณพี่นะครับ
ครูตุ๊กค่ะครูตุ๊ก
ครูตุ๊กตอนนี้อยู่ไหนเนาะนี่ครับ ปากช่องเนี่ยปากช่องใหญ่นี่ครับ
ใหญ่เลย
เนี่ย ปากช่องหน่อยแม่
อันนี้ปากช่องน้อยโรงเรียนปากช่องใหญ่
คุณพี่นะครับ ครูกิ๊กเดี๋ยวนี้อยู่ ตอนนี้อยู่ไหนครับพี่
อยู่ในบ้านท่าเรือ
ปากช่องน้อย
ปากช่องอยู่ใกล้ๆกัน โอ้ช่วงนี้หนุ่ยแหน่กำลังออกเนาะ เดี๋ยวแวะไปกินนะครับ
คนนี้รู้จักไหมเนี่ยคนนี้ล่ะ
คุณนี่นะครับ คุณจุ๋มครับเป็นสบายดีเนาะครับ ไม่ค่อยรู้จักนะคนนี้
รู้จักกันมาก่อนไหมคะเนี่ยไม่รู้จักกันมาก่อน
ไม่รู้จักกัน
กัน
อันนี้ครูติ๋มมาจากบ้านไผ่ค่ะ
คุณติ๋ม บ้านไผ่เนี่ย
จ้า
โอ้เนี่ยอยู่ในแถวนี้เนี่ย
ค่ะบ้านไผ่
ผมก็ไปเรียนกันนั่นครับป.โทก็นั่นครับแถวนั้นครับ
ค่ะมอลาบ้าน
มอรามบ้านไผ่ครับครับตอนนี้ก็พี่น้องมาเองก็ มาไงยังไงประธานถามประธานเป็นยังไงมายังไงถึงได้มา นัดกันมายังไงครับเนี่ย หรือหิวเขาหิวน้ำกันเลยมาแถว แถวบุรีรัมย์นี่
วันนี้เหรอ
ครับทำไมคิดไงกันมาหรือว่า
วันนี้รู้ข่าวเรื่องสวนอินทผลัมของเขา
อินทผลัมนี่ข้างหลังโอ้เดี๋ยวไปดูครับไอ้อย่างงามครับโอ้เดี๋ยวไปหาของอร่อย
ตั้งใจเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยตั้งใจจะมาเที่ยวหาเขาแต่ว่า
ครับ
ไม่ได้มาก็เลย ตั้งใจว่าปีนี้ต้องมาให้ได้
อ๋อพี่
ก็เลยชวนเพื่อนๆ
อัน
ครับ
ที่อยู่ละแวกใกล้เคียงเนี้ยให้มาตุ้มโฮมกันที่นี่
ไปเคียงเนี่ย นี่ เอาคนไกลๆไม่ชวนเข้ามานี่อยู่ใต้อยู่อะไรเขาอาจจะเสียใจแล้วนะไม่ได้ชวนเขาเนี่ย
มาไกลมาไกลอันนี้จะเป็นรวมกลุ่มย่อมๆเพราะว่าเดี๋ยวจะมีงาน
อ๋อ
เดี๋ยวสักครู่เราจะเข้าไป
เลี้ยงรุ่นใหญ่
จะเลี้ยงรุ่นนะครับ
ตุลานี้ตุลา
ได้ข่าวแถว
สารคาม
สารคามไหมครับเนี่ย ตะกาศิลา
จะกลับไปถิ่นเก่าไม่ค่ะ
นี่ครับ โอ
เลี้ยงเก้ษียณ
เลี้ยงเกษียณเนาะครับ
เกษียณรุ่นแรก
เอาใครเกษียณยกมือขึ้นดูครับขอดูนะโอ้ย แต่ทำไมยังดูหน้าตาสดใสสวยสวยสวยเหมือนเดิมครับ <laughs> ไปย้อนรอยไปดิฮะ คนเดียว อย่าว่าอย่างนั้นแหม <laughs> ขอบคุณนะครับวันนี้มีโอกาสจะดีมาตุ้มโฮมกันครับพี่น้องมาดีฮู้ฮู้ bye bye หน่อย bye หน่อยฮู้ฮู้ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะทางไหนน้องลองชี้ดูทางไหนคน
ทางไหนล่ะ
ทางไหน
อันนี้ประธาน อันนี้พนักงานขับรถพนักงานขับรถส่วนตัว
ส่วนตัวคนไหน
ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัวเลยประธานส่วนตัวประธาน
คนอื่น ตัวประธาน
ส่วนตัวประธานครับ
คนขับรถส่วนตัว
โอเค ขอบคุณนะครับ
จะให้จิกไปไหนไปหมด
เนอะ ว่า2-3 วันไปขึ้นเขาลงห้วยที่ไหนบ้างครับ
อ๋อทุกที่แหละครับ
ทุกที <laughs> ขอบคุณนะครับครับ
ครับ
เดินทางปลอดภัยครับคุณพี่แล้วครับ
สวัสดีครับ
ครับมาทางไหนเนาะไหนต้องชี้ดูทางไหน
นะของผมนางงามตกรอบครับ
นะ อยู่แถวไหนครับเนี่ยแบงคอก
อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพครับ
เนี่ยยังไงมาขับรถไห้
ก็ขับให้ครับ
โอเค
<laughs> ขับตลอดครับ
บอด กลับตลอดเนาะโอเคครับ นี่คุณพี่
ไม่ขับอย่างเดียวขี่ด้วย
คุณพี่อยู่แถวไหนครับ
อยู่บ้านไผ่ครับ
ตอนนี้ก็เป็นพี่ใหญ่เนาะ
ครับ
65แล้วก็มาในทางไหนครับลองชี้ดูครับ
บ้านไผ่ด้วยนะครับ
นี่ของแท้ของแท้ของแท้ ครับ ตอนนี้อะไร66เลยนะครับ แข็งแรงอยู่ครับ
ขับรถได้อยู่ครับ
นี่เตะปีบดังบ่ครับ เตะปีบดังบ่
เออได้
ลอยละลิ้วครับ
ร้อยละลิ้ว
ลอยละลิ้ว
นี่อันนี้ตัวจริงครับเจ้าของสวนครับ
เจ้าของสวน
เจ้าของสวน วันนี้เป็นไงพี่น้องมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เจ้าของสวนรู้สึกดีใจนะครับ
เจ้าของสวน
พี่น้องเห็นลูกพี่น้องมา
ครับผม
นะครับ ก็ยินดีต้อนรับ ที่มาดู แล้วก็มาเยี่ยมชม
ครับ
ในสวนของ
อินทผลัม
อินทผลัมกู่สวนแตง
อินทผลัมกู
นี
เดี๋ยวจะ
สวนแต่ง
พาเยี่ยมชมสวน
เนาะอันนี้
พาชิมด้วยพาชิมด้วย
ในลำดับ ทั้งชิมทั้งชม
ทั้งช็อปได้นะไหม
ช็อปได้
ช็อปได้ด้วย
พร้อมที่จะช็อปได้ไหม
พร้อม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 
เอา
พร้อมนะ
พร้อมครับ
จัดไป
เดี๋ยวเอาไปสักทลายหนึ่งเนาะ
ครับ ยินดียินดีขอบคุณครับ
ชื่อไอครับชื่อไอซื้ออย่างครับ
พอประสาทเสาไทยสงครับ
อ๋อตอนนี้อยู่ไสครับ
อยู่โรงเรียนหนองงูเหลือมพิทยาคมอำเภอ
อยู่โคราชไหมบ่ครับ
อยู่โคราช
โอ้ครับยังหลบหล่อเหมือนเดิมยังหมดนาเกษียณเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้มาด้วยกันนะครับสวัสดีครับยังสวยเหมือนเดิมนะครับมาติดตามมาทางไหนครับทางไหนครับมาทางนี้โอเคครับมาด้วยกันนะครับทำไมหน้าตาคล้ายๆกัน
นี่ คู่แฝดและคู่แฝด อันนี้
ผมกลัวเรียกผิดแล้วเนี่ย
คู่แฝด
ครับโอเคขอให้มีความสุขเจริญครับทุกท่านครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปอะไรนะ
ไปดูสวน
ส
เดี๋ยวจะพาไปดูสวน
วน โอเคครับเดี๋ยวติดตามครับมีของหลังโอ้โหเจ็ดต้นครับพอ
30 กว่าต้น
30 กว่าต้นพันบาฮีกับมดเนาะ โอเคครับแต่ข่าวว่าทั้งนี้ไปแต่ไปแอบขโมยกินครับหวานแต่ผมจะไปแอบสักทลายหนึงครับลูกใหญ่ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่
อร่อยมากครับ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่อร่อย
11 กรกฎาคม 68ครับอยู่ที่อำเภอบ้านดา
บ้านใหม่ชัยพจน์
บ้าน
บ้านใหม่
ตำบลบ้านใหม่
ตำบลหนองแวงอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์
ตำบลกู่สวนแตงไหม ตำบลหนองแวง
หนองแวงอยู่ตรงเนี้ยหนองแวง
หนองแวง
ครับ
บ้านใหม่ชัยพจน์
อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์ครับสวัสดีครับ